สถานการณ์ไม่แน่นอน แจ๊สแจงหอบเงินโปะหนี้บ้านทุกหลัง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงสายฮาที่แฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยสำหรับครอบครัวของนักร้องนักแสดงตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นและภรรยาคนสวยแจงปุณณาสาที่ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้องแตงไทยบอกเลยว่าใช้แววความสวยได้แม่มาเต็มๆและเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มแจ๊สตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาได้ตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตให้ภรรยาและลูกๆได้ดีมากๆจนกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนในเรื่องของการรักครอบครัว และล่าสุดแจ๊สและแจงก็ได้ควงกันไปธนาคารเบิกเงินก้อนใหญ่เพื่อปลดหนี้บ้านทุกหลังหลังจากที่เก็บเงินมานานพอสมควรหลังจากทำเรื่องทุกอย่างจบชีวิตเป็นอิสระจากการเป็นหนี้คือโล่งใจเป็นที่สุดซึ่งหลังจากทำธุรกรรมต่างๆแล้วสองคนถึงกับเฮกันดังๆเลยทีเดียว โดยทางอินสตาแกรมของแจงภรรยาแจ๊สก็ได้ออกมาโพสต์คลิปและภาพเผยอีกหนึ่งความภูมิใจที่ทำให้ตนเองและสามีโล่งใจสุดๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าจะบอกว่าวันนี้ดีใจมากไปปลดหนี้บ้านทุกหลังรู้สึกโล่งมากเหมือนยกภูเขาออกจากอกสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าอะไรก็ไม่แน่นอนเลยตัดสินใจปลดหนี้แล้วเริ่มใหม่เก็บกันใหม่ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐเย่เย่เย่ดีใจที่สุดเลยเว้ยนี่แหละคือเหตุผลที่ไม่ให้แจ๊สใช้เงินเยอะปิดบ้านไปเลยจะได้ไม่กล้าใช้เงินวู้วู้วู้ดีใจกันสองคน บันทึกวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม